สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการเข้าแบบนะครับ เป็นงานเข้าแบบ แล้วก็งานผูกเหล็กนะครับ ผูกเหล็กวางเหล็ก แล้วก็เข้าแบบเพื่อที่จะเทคอนกรีตคานชั้นหนึ่งที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมครับ มีวิธีการทำยังไง เข้าแบบแบบไหนนะครับ ตามผมมารับชมกันนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังผูกเหล็กนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนั้นเราเทคอกลากหรือว่าลีนใต้ท้องคานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> ตอนนี้ทีมงานก็กำลังผูกเหล็กครับ เป็นเหล็กเสริมนะครับ เราจะผูกสำเร็จจากด้านนอกนะครับ แล้วก็มาวางใส่แต่ละจุดแต่ละตัวนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการผูกเชื่อมกับเสานะครับ เราใช้สว่านนะครับ สว่านเจาะในตัวเสานะครับ แล้วก็ฝากเหล็กเข้าไปนะครับ เราก็ใช้ อีพ็อกซี่ในการเป็นตัวประสานหรือเชื่อมระหว่างเหล็กเสริมจากเสาออกมาหาเหล็กคานของเรานะครับ ส่วนนี้จะเป็นโซนห้องน้ำครับ ที่มันก็กำลังจะทำการใช้เหล็กมาผูกนะครับ มาผูกเป็นเหล็กเสริมในโซนของห้องน้ำนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ร้อนมากๆเลยนะครับ สำหรับจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ ร้อนมากเลยนะครับ ให้พี่ๆทุกท่านก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังผูกเหล็กนะครับ ต่างคนต่างผูกนะครับ เพราะว่าต้องเร่งกับเวลานะครับ พอเราผูกเหล็กเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเช็คตัวเหล็กเสริมหัวเสานะครับ แล้วก็ท้องคานด้วยนะครับ นี่เป็นท้องคานแล้วก็เหล็กแกนหลักนะครับ สี่เส้นนะครับ ที่เราผูกไว้นะครับ พอเตรียมงานผูกเหล็กเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมแบบเตรียมอะไรเข้าไปในสายงานของเรานะครับ เช็คความเรียบร้อยนะครับ เช็คเหล็กเสริมใต้ท้องคาน เหล็กเสริมหัวเสา ให้มีระยะตามที่วิศวกรออกแบบมาให้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด เวลาเราเข้าแบบไปแล้วจะได้ไม่มาแก้ไขที่หลังนะครับ เพราะว่างานแก้ไขนั้นเป็นงานที่หนักเอาการเลยนะครับ ตอนนี้ลุงเอี่ยมก็กำลังวัดคานในห้องน้ำนะครับ วัดคานในห้องน้ำทั้งคานหลักและคานซอยนะครับ คานตัวที่ลุงวัดจะเป็นคานหลักนะครับ ส่วนคานซอยก็จะเป็นจากคานหลักไปหาคานด้านหลังบ้านนะครับ เขาเรียกคานซอยนะครับ ในการวิศวกรออกแบบเขาจะรู้ดีนะครับ คานหลักคานซอยนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็จะ เริ่มเข้าแบบแล้วนะครับนี่เป็นแบบข้างคานนะครับ เป็นแบบด้านข้างคานเราจะขึงเชือกเอ็นนะครับขึงเชือกเอ็น จาก หัวเสาหน้าบ้าน ไปถึง เสาด้านหลังบ้านนะครับเราก็ใช้ลูกดิ่งในการทิ้งดิ่งเพื่อที่จะให้ อ่าแบบเรานั้นนะจะอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ เข้าแบบก็เข้ายากอยู่นะครับ พื้นดินเป็นพื้นดินเดิมนะครับเป็นพื้นดินเดิม ตอนนี้ช่างพิลมก็กำลังตอกหลักนะครับเป็นหลักเสาตู้หรือว่าเสาตุ๊กตานะครับ เพื่อที่จะเป็น เป็นตัวค้ำยันนะครับก็จะมีตัวค้ำยัน อยู่ที่จุดของช่างพิลมนะครับแล้วก็ค้ำยันมาด้านนอกนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังไล่เรียงแบบนะครับ ตาม ที่ ทีมงาน เขียนไว้นะครับเขียนไว้ในแบบนะครับแบบก็จะบอกว่าห้องนี้แบบใช้สามเมตรใช้เมตรยี่สิบนะครับเรา ก็จะเรียงตามที่เขาเขียนมาให้นะครับเป็นร้านแบบ พลาสติกนะครับเขาเขียนมาให้นะครับ ตอนนี้ช่างบอลก็กำลัง ทำแบบรัดรัดปากแบบนะครับ วัดขนาดนะครับแบบของเรา จะมี ขนาด ปากปากของคานนะครับกว้างสิบห้าเซนนะครับลึกสี่สิบเซนนะครับตอนนี้ช่างบอลก็กำลัง ดูปากแบบนะครับวัดแล้วก็จะ หาหลักนะครับหาหลักเล็กๆนะครับมารัดปากแบบให้ได้สิบห้าเซนนะครับ พอได้ ไม้รัดปากไปเรียบร้อยแล้วนะครับช่างบอลก็ทำทำการตอกตะปูนะครับ รัดปากแบบนะครับนี่เป็นมุมกว้างนะครับ เป็นภาพมุมกว้าง ที่มันเราทำนะครับ โซนนี้จะโซนด้านข้างนะครับตอนนี้ช่างแม็กก็กำลัง ค้ำยัน ภายในตัวบ้านนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนระเบียงหน้าบ้านนะครับระเบียงหน้าบ้านเรามีความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับ ก็ ใช้ ใส่แบบเรียบร้อยนะครับ วางแบบเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาเสาหลักเป๊กนะครับมาตีนะครับมาตีแล้วก็ จะมาค้ำยันในระดับต่อไปนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังค้ำยันนะครับในโซนห้องน้ำนะครับ ช่างเบลนะครับกำลัง ตีหลักเป๊กนะครับเพื่อที่จะค้ำยัน คอนกรีตค่อนข้างมีมวลที่หนาแน่นนะครับ เราต้องค้ำยันไว้ดีๆนะครับ เทแค่ปาก สิบห้า เซนลึก สี่สิบ เซนติอย่าว่ามันไม่แตกนะครับ ถ้าเราค้ำไม่ดีก็แตกได้เลยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ก่อนที่เราจะเทปูนนะครับ เราต้องมาเข้าแบบค้ำยันให้เรียบร้อยนะครับ ให้แบบนัดแน่นหนาเลยนะครับ ตอนนี้นายช่างนะครับ ก็กำลังจะเอาเหล็ก สิบสอง มิลนะครับ ทาบกับกับเสานะครับ เพราะว่าปากด้านล่างนะมันอ้านะครับ มัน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 อ้าออกเนาะ เราก็ต้องใช้เหล็ก สิบสอง มิลนะครับ อัดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะไม่สนิทกับแนบเสานะครับ นี่เป็นโซนห้องน้ำนะครับ ช่างเบลก็กำลังรัดแบบนะครับ รัดแบบให้แน่นที่สุดเลยนะครับ โซนนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะครับ เป็นโซนหน้าบ้าน ตอนนี้ก็กำลังค้ำยันจะรอบตัวบ้านทุกตัวแล้วนะครับ ช่วงบ่ายนี้ครับเราจะทำการเทนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปเนาะ เราก็จะทำการตรวจสอบนะครับ ก่อนที่จะทำทำทำการเทคอนกรีตทุกครั้งนะครับ นายช่างที่ดีนะครับ ต้องทำการตรวจสอบตัวค้ำยันนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเทนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ นี่เป็นเทคนิคในการเข้าแบบนะครับ สามารถนำไปปรับปรุงใช้นะครับ พวกพี่ๆที่เป็นช่างก็สามารถทำนอกเหนือจากที่เราทำก็ได้นะครับ เพราะว่างานก่อสร้างเทคนิคก่อสร้างนั้นไม่มีวิธีตายตัวนะครับ ไม่มีวิธีไหนที่ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะตายตัวนะครับ ไม่มีครับ มีแต่เราทำอันไหนที่เรามาประยุกต์ใช้ได้เราก็ใช้เลยนะครับ อันที่อันไหนที่ง่ายกว่าที่ทีมงานผมทำก็สามารถทำได้เลยนะครับ แต่มีข้อกำหนดเดียวกันคือความปลอดภัยและความแข็งแรงของแบบนะครับ ถ้าแบบเราแข็งแรง ก็เราไม่ต้องห่วงว่าแบบเราต้องจะแตกไหมประมาณนี้นะครับ ก็ตัดปัญหาเรื่องแบบแตกได้เลยนะครับ ผมจะเดินสไตล์งานทำงานของผม ผมจะเดินดูรอบทั้งอาคารเลยนะครับ ว่าจุดไหนสุ่มเสี่ยงนะครับ อย่างจุดนี้นะครับสุ่มเสี่ยงผมก็เรียกช่างมามาเข้านะครับ เพราะมันเป็นเป็นแบบสอง สองแผ่นนะครับมาประกบกันนะครับ จุดอ่อนของมันคือตรงที่ประกบกันนะครับ มันจะสามารถแยกออกจากกันได้ ถ้าเรารัดไม่แน่นนะครับ นี่ก็ฝากไว้เป็นความรู้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการเข้าแบบนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเทในช่วงบ่ายนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ หรือถ้าเป็น Facebook ก็กดติดตาม กดเป็นการโปรดให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ นี่จะเป็นด้านข้างครับนี่ครับเสาตุ๊กตาแล้วก็เสาตู้หรือว่าเสาค้ำหรือว่าเสาเป๊กนะครับแล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับนี่นะครับนาเรียบก็กำลังตียันตัว แบบด้านข้างของระเบียงหน้าบ้านนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทีมงานเรานะครับการเข้าแบบนะครับ มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับถ้าเราเข้าดีแบบเราไม่แตกนะครับอย่างที่ที่ผมอธิบายไปนะครับก็จะ ไม่เสียเวลาในการที่จะสั่ง ปูนใหม่นะครับหรือว่ามาแก้ไขตอนที่เราจะฉาบปูนนะครับนี่ก็เป็นหน้างานสำหรับการเตรียมที่จะเทคอนกรีตนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ